มาครับวันนี้นาทีชีวิตนะครับ ภารกิจช่วยเหลือน้องหมาครับ ตกอ่างปูน ลึกประมาณสัก4เมตรได้นะครับ ไม่รู้ว่าหล่นไปยังไง เดี๋ยวเราต้องรีบช่วยแล้วนะครับ อันนี้น่าจะหล่นมาหลายวัน แล้วขาเหมือนว่าจะจะหักด้วยหรือเปล่าครับเนี่ยเจ็บเจ็บขาซ้าย
ต้องเอาไปโรงพยาบาลนะไปนู้นไปนู้น
นี่เป็นหมาจรนะครับ เราก็ยังไม่กล้าลงไปเดี๋ยวเขาจะกัดเอาแล้ว
ถ้าลงไปกัดตายนะ
มามาช่วยช่วยช่วย
ไปขึ้นลูกเข้าเรื่องไปเร็วไปเร็ว
ไป
หนาว
อะไรเอาเอาหน่อยลูกพ่อหน่อยพ่อหน่อยอืมเอาขึ้นมาเร็ว
ไอ้ตัวนี้ยังดีย้ายไข่มุกลงไปได้นะแต่เอาไม่ขึ้นนะตัวใหญ่
เอาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยลูกขึ้นมา ปล่อยย้อนหน่อยเออ ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเอามาเร็ว
มีบ่วงคล้องคอมันดึงขึ้นมาเลยได้เปล่า
เอามาเร็ว
หนาว
หนาว
เอามาเร็ว
ใช่
หนาวด้วยหิวด้วยมั้งกี่วันแล้วก็ไม่รู้
มาเดินขึ้นมา
แล้ว
เดินเข้ามาเร็ว
เดินเข้ามา เดิน เร็วเขาช่วย
มีมีไม้เขี่ยตูดมันหน่อยไหม
ไม้
แป๊บก็ได้หรือท่อท่อน่ะ มีท่อนิ้วอยู่
ไหนอะ
ตรงนั้น
ไข่มุกหล่นไปตายเลย
มาเข้ามาเร็วอืมเดินเข้ามาเร็ว
เดินเข้ามา มันจะดิ้นรนปะ
ให้มันเข้าไปในถุงอืมเข้ามาเร็ว
เอาเข้าดิ
เดินเข้ามาเร็ว
เดิน
อืม
นี่ยังดื่มเริ่มหนาว
อืม
เอาเข้า
มุก
เดี๋ยวมึงหล่นไปแล้วเสร็จเลย
ไหนอะ
เข้ามาเร็วนี่พอมาเคลียร์ตูดตรงนี้นายนายดึงดึงกลับไปนิดนึงแค่ๆเออมาเข้ามาเร็ว
อ่ะเข้าแล้วเข้าแล้วเอาแล้ว
เคลียร์ตูดหน่อยดิ
อ่ะหนาว
น้ำหยิบไม้เคลียร์เคลียร์ตูดมันหน่อยดันตูดมันหน่อย
น้องหล่นไปแล้วน้องหล่นไป
ลืมผูกเชือกนั้นแล้วดึงไว้ขนไหนมันกว้าง
แล้ว
ๆนายเคลียร์ผ้ามันกว้างเลยเออนั่นเดี๋ยวเอาเข้ามาลูกเร็ว
เข้ามาเร็วเขาช่วยเขาช่วยขึ้นมา
เคลียร์ตูดหน่อยเคลียร์ตูดหน่อย โอ้ย
เอาขึ้นเลย
โอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวนะข้าเจ็บเลยข้าล่นไป
อืม
เยี่ยมมาเยี่ยมมา
คล้องช่วงตัวมันได้ไหม
ฮะอืมช่วยช่วยช่วยเร็วขึ้นมาเร็ว
ไอ้เหี้ยสลบหมดแล้วเหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้ตีก็ตาย
ขึ้นเป็นศพกลับมา
อืม
ขึ้นเป็นศพมา
เออขึ้นเป็นศพมั้ง
ไอ้ ตีตีสลบแล้วก็เอามาขึ้นข้างบนเฮ้ยงี้มันลำบาก
เออไอ้ตีมันสลบ
เดี๋ยว เอาบ่วงไหมบ่วงคล้องตัวเลยว่ะ
เออคล้องตัวแล้วดึงขึ้นมามันคงไม่กัดหรอกมั้ง
แล้วดึงขึ้นมามันจะกัดป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บลองอีกทีลองอีกที มาแล้วลูกมาขึ้นมา
นายจะล่วงไปแทนหมาแล้วนาย
มากัดอีก
มากกันดิ
กัดยอกก็จะลุกได้มากกัด
เอาเลย
เข้าไว้คนเข้าแล้ว
มาเข้ามา มา
หาเข้ามาเร็ว
เอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ยอมเข้าอีหา
อืม
ข้าจะหักเลยหรือเปล่า
สะโพก
ติดแล้วติดติดติดขา
ติดเปล่า เข้ามาเลยลูกเข้ามาเลย
เข้ามาเลยลูกเข้าเข้าเร็ว
ไหนวางไอ้ตั้มดิ
เออวางให้ตามให้ตามให้ติด
เออไอ้ตั้ม
ให้ติด
ไอ้ติดเลย
ให้ติดนายดึงมาได้ให้ติดให้ติดริม
ย่อนมาได้ย่อนไปเลย
มาเข้ามาลูกเขาช่วยชีวิตเร็วขึ้นมา
อืม
ขึ้นมาเร็ว
ไป
มา ขึ้นมา
ลูกทำให้ตายแป๊บเดียว
แป๊บเดียวไม่ตายแล้วถ้าอยู่อย่างเงี้ยตายอย่างเดียว
เออเออ
ถ้าเข้าขาได้แจ้วเลย
ลูกตาย
นะ
ลากมานี้ลากมาริมนี้
ดึงขึ้นก็ดึงขึ้นมาเลย
ลากมาริมนี้
ฮะ
ดึงขึ้นก็ดึงขึ้นมาเลย
โอ้โห มันจะกัดอะดิ
ปล่อยตรงนี้แล้วไม่กัดแล้ว ไปได้เลย
อันนี้ไม่ทันค่ะเขาไปดิ
ไม่กัดหรอก
แล้วปล่อยมันไม่ได้
แล้วเนี่ยมาทางพ่อเนี่ยมาทางพ่อเนี่ย
ได้ก็ปล่อยเชือกไปเออเอาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยอันเนี้ย
มาทางพ่อเนี่ย
ฮะ
ขึ้นมาเลยเอา
มาทางพ่อเนี่ยเอาขึ้นทางนี้เลย
เนี่ยขึ้นย่อนตรงนี้เลยไม่กัดหรอก
เหวี่ยงขึ้นมาทางนี้พ่อมถอยสิถอยห้ามคนเอาเหวี่ยงขึ้นมาทางนี้เลย
เออนั่นนั่นนั่นงั้นไม่ตายหรอกแป๊บเดียว
เออ
มาแล้วมาแล้ว
ห่างๆกันหน่อย ไม่ตายแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียว
มามา
ช่วยกันดึงแป๊บเดียว
ดึงมาเอาลงเฮ้ยดึงมันก็หล่นเลยแม่ก็ปล่อยดิเออ
เอาเอา เอาเอาเฮ้ยอย่าให้ฟาดไอ้นี่นะอย่าให้ฟาดไอ้นั่นมันตายเลย
เออ
ดึงขึ้นมาฟาดปูนเลยค่ะ
ฟาดปูนนะสิ
เอามาดึงตรงนี้มาแล้วมาแล้วมา มีเชือกใหม่มาคล้องตัวอีกเส้นนึงนะ
ได้แล้วไม่ตายหรอกแป๊บเดียวนี่
เรื่องใหม่ ไม่ทันตายแล้วไม่วินาทีแล้ว
ไหนมาแล้วเอาดึงขาไม่ดีเดี๋ยววิ่งไม่ทัน
นายดึง
ดึงมันกัดไม่ได้หรอก
ดึงเร็ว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 ดึงเร็วเร็ว
เอาครับนาทีชีวิตครับไป
เร็ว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 
เร็ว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  เร็ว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 
เร็วปล่อยเลยปล่อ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 ยข้างล่าง
เออ
เอาลงล่างเลยปล่อยลงล่างเลย
สิปล่อยข้างล่าง เอาลงนายลงข้างล่างสิ
มันไม่กัดหรอก
เร็วเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายตอนเนี้ย
โถ่เอ้ย เอาไป เอ้
เออปล่อยปล่อยเชือกปล่อยเชือกคราวนี้แหละคราวนี้แหละ
ยเรียบร้อยครับ เอาเชือกออก
เอาเอาเอาไม้เอาไม้เอาเชือกออกไม้ไม้นั่นไม้มีเปล่าวะมันไม่ทำอะไรแล้วมั้ง
เออมันไม่ไหวหมดแรงแล้ว
มันไม่ไหว
เย้ เรียบร้อยครับ
โอ้ค่ะ
โอ้ข้าน่าจะ
ขายยังไง
สนแหละ
เดี้ยงหรือตูดเดี้ยง
ไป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 
ตายแล้ว
เดี๋ยวกลับมา
กลับมากินไก่ของเขาอีก
เนี่ย.